เป็นการอะไรครับเนี่ย
เปลี่ยน ปรับอุณหภูมิให้ต้นไม้ต้นที่เขามาเคลม
ปรับอุณหภูมิป้องกันเชื้อรา
กันเชื้อรา ป้องกันลม
ป้องกันเชื้อราทางลมทางดิน ครับ เลือกยอดที่แข็งแรง
เตรียมถุงเตรียมถุงก่อนอ่ะใส่ปุ๋ยใส่ดินปลูกทองดี
ใส่ดินปลูกทองดี สวัสดีครับวันนี้เราครบ7 วันแล้วครับเราจะเปิดถุง ครับเพื่อที่จะทำการ รดน้ำครั้งต่อไปเปิดมาครับ ใบเริ่มออก นี่ครับ นี่ครับหลังจากผ่านไป7 วันครับมียอดใหม่เกิดขึ้น นะครับ นี่เปิดรดน้ำครับ ไว้อีก7 วันนะครับเจอกัน นะครับก็จะมียอดเกิดขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มียอดใช่ไหมครับตอนที่เราใส่ครั้งแรกตอนนี้ก็แตกยอดใหม่มาไหมครับ นะครับมียอดใหม่แตกตาขึ้นมาครับนี้7 วันแตกยอดใหม่ขึ้นมา แตกยอดแตกตาขึ้นมาครับ7 วัน นะครับ จากกัน